รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก5 1 7 5 1 7ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก5 1 7รางวัลเลขท้าย3ตัวออกไปครบแล้ว2ครั้งนะคะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัว1ครั้งมีเงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2และหลักที่3ออกรางวัลเลขท้าย2ตัวผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัวหลักหน่วยคือผู้แทนกระทรวงการคลัง นักวิชาการคอมพิวเตอร์ชำนาญการสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังนางสาวเบญจากลิ่นคำหอมและหลักสิบคือผู้แทนสื่อมวลชนกรรมการบริษัทกอล์ฟชาแนลไทยแลนด์จำกัดนายจักรพันธ์ยมจินดาค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย2ตัว รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่16ธันวาคมพุทธศักราช2563เลขที่ออก7 0 7 0ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่16ธันวาคมพุทธศักราช2563เลขที่ออก70รางวัลเลขหน้า3ตัวรางวัลเลขท้าย3ตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้าย2ตัวออกไปครบแล้วนะคะต่อไปจะทำการออกรางวัลที่1มีเงินรางวัลรางวัลละ6ล้านบาทรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1มี2รางวัลเงินรางวัลรางวัลละ 100,000 บาทค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่1 ขณะนี้ลูกบอลหมายเลขทั้ง6หลักตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากประธานกรรมการและเมื่อได้ลูกบอลครบทั้ง6ลูกแล้วประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัล